Bus. <laughs> huh? oh, wow. ice cream ice cream one in one yen ice cream ice cream ice cream หวานเย็นหว,วานเย็นไอศครีมสวัสดีพร้อมสั่งหรือ,อยังไอศครีมไอศครีมอร่อยมากมีลหลากหลายซีซันเลือกเลยครับรูปส่งมากมายบอกผมเลยว่าคุณอยากกินรสไหนฮะฮาามขอสีเหลืองสองสามเหลี่ยมได้ครับ หวานเย็นหวานเย็น,น,ยนไอศครีมส,สวัสดีพร้อมสั่งหรือ,อยังไอศครีมไอศครีมอร่อยมากมีหลากหลายซีซั่นเลือกเลยครับรูปทรงมากมายบอกผมเลยว่าคุณอยากกินรสไหน ไอศครีมหวานเย็นหวานเย็นไอศครีมสวัสดีพร้อมสั่งหรือยังไอศครีมไอศครีมอร่อยมากมีหลากหลายซีซั่นลือกเลยครับรูปทรงมากมายบอกผมเลยว่าคุณอยากกินรสไหนมีรสไหนที่ปลุกให้ฉันตื่นได้ไหมอ่ะอ่ามีครับไอศครีม ไอศครีมกาแฟรสหอมว้าวฉันไม่ง่วงแล้วล่ะผู้ใหญ่เท่านั้นที่กินไอศกรีมกาแฟรสหอมได้อ๋อร้อนจังเลยอิสครีมไอศกรีมหวานเย็นหวานเย็นไอศกรีมไอศกรีม ไอศครีมหวานเย็นหวานเย็นไอศครีมไอศครีมไอศครีมอร่อยมากมีหลากหลายซีสันสีเขียวดูเท่สรุกทรงมากมายุกรูปทรงไอศครีมมาอร่อยจัดให้เลยเียวเียวไออร่อยอร่อยใส่ท็อปปิ้ถุกรูปอร่อยออยดูว่ารสชาติอะไรอไอศครีมมิ้นท์สดชื่น ไอศครีมมรักผมไอศครีมมะนาวเปรี้ยวไอศครีมผิกเกลือเป็ดตี๋ 对。啊 กินไอศครีมพิเศษจังไอศครีมช็อกโกแลตนึ่ตาอาร่อยอร่อยมากไม่ดีนะ และผักดีสำหรับเธอ ครื่องดูดปุ่นเฮ้ยโอ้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  คิดออกแล้วท่าดาฮาฮ่าฮ่ากลับบ้านได้แล้วเจ้าพึ่งน้อย

哦哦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 ！ ไอ้สกีม<อ>จะทำให้ไฟแรงขึ้นนะอ,นอะไรน<อ>ะ อขอบคุณทุกคนที่ช่วยผมไว้ฮะโอ้โอเอออคุณดูณเหมือนข้าแก่หน่หนุ่มสีขาวโอ้โอ้ไฟไหม้ฮะอโอโอ้โอ้ พิซซ่าอารู้อูอูอู้อ้ามาป่ามาแล้วอารู้อูอูอูเล่นกันหลอกลวงคุณรถดับเพลิงช่วยฉันทีรถดับเพลิงได้รับสายหลอกลวงคุณรถดับเพลิงมาแล้วคุณรถดับเพลิงมาแล้วตกลุมพางแล้ว เรียงหลอกเลยรันดับเลยฮ่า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 นี่ตลกมากเลยฮ่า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 โกหกสนุกจังไม่ไม่ฮ่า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 โกหกสนุกจังไม่ไม่หยุดโกหกเธอหยุดโกหกเธอไม่มีใครเชื่อกูเลยคุณไม่ควรโกหกผู้อื่นนะหลอกใครต่อดีนะออเหรอ ច <mu> ូលមក ไม่ไม่ฮ่าฮ่าฮ่าโกหกสนุกจังไม่ไม่หยุดโกหกเธอหยุดโกหกเธอถ้ายังโกหกแบบนี้จะไม่มีใครเชื่อคุณอีกต่อไปนีันสนกเฮ้เนยยงกจังฮี้ ไม่ไม่เอาอ้อูอูอูฉันบาดเจ็บไม่ไม่อ้าวอูอูอูช่วยด้วยช่วยด้วยไม่ไม่เขาชอบปุดกโกหกมาป่าไม่ดีไม่มีใครเชื่อเขามาป่าไม่ดีโอ้โอ้โอ้ช่วยช่วยจนโดนปล้น ฉันพูดจริงนะโปรดช่วยฉันด้วยรถตำรวจมอนสเตอร์ลุยเลยคุณรถตำรวจมาแล้วคุณรถตำรวจมาแล้วโจรไปทางนั้นครับลุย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 ลุลุยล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 ุยลุยยลุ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 ยลลุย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  ยังคิดว่าการโกหกสนุกไหมไม่สนุกเลย<อ>ฉันจะไม่ทำแบบนั้น,นอีก <laughs>